ผู้ชายจะวิ่งตามผู้หญิงใน 3 ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ แม้กระทั่งความสะอาดของตัวเอง ผู้หญิงกลุ่มนี้รู้ดีค่ะว่าการที่จะทำให้ตัวเองเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดความรักเข้ามา จะต้องมีการดูแลตัวเองให้ดีอย่างยอดเยี่ยมค่ะ ประเภทที่2ค่ะ คือผู้หญิงที่ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิ่งรู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเราเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกลัวการผูกมัดค่ะ เขาอาจจะหนีห่างหรือวิ่งจากเราไปไกลๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นผู้หญิงประเภทนี้คือเขารู้ว่ามันควรเป็นแบบ step by step แล้วค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ step ที่ 3 ค่ะ ผู้หญิงที่คุยด้วยทีไรแล้วรู้สึกทำให้เขาอดอมยิ้มหรือหัวเราะไม่ได้นะคะ พูดง่ายๆเลยคือเป็นผู้หญิงที่คนอยู่ใกล้แล้วเขามีความสุข คนอยู่ใกล้แล้วสามารถทำให้คนนั้นอารมณ์ดีได้ค่ะดัง